รักคิดถึงห่วงใย I love you นะนะนะจ๊ะ ครับตอนนี้หนุ่มชัตเตอร์มาร่วมจิตอาสามาด้วยใจห่วงใยสังคม ที่หมู่สองนครอยู่สุข
ด้านหลังระวังรถนะครับ
เขตอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะนะนะจ๊ะ
หมออยู่โรงพยาบาลเพื่อเรา พวกเราขออยู่บ้านเพื่อหมอ เพื่อป้องกันเชื้อโรคติดต่อ ล้างมือก่อนกินร้อนช้อนเรา หน้ากากอนามัยใส่กันเข้า เตือนตัวเราเตือนกันทันข่าวชาวไทยทั่วทุกทิศเรื่องโควิด สิบเก้า โรคร้ายเป็นภัยที่น่ากลัวป้องกันตัวให้ดีๆพวกเรา หน้ากากผ้ามีใส่หน้าอย่าขาดอย่าใช้ชีวิตประมาท ถ้าผิดพลาดพี่น้องจะต้องเศร้า กระทรวงสาธารณสุขอยากให้ชาวไทยไร้ทุกข์รีบลุกช่วยพี่น้องเรา สู้สู้กันนะชาวไทยต้องผ่านไปได้โควิด สิบเก้า ไข้หวัดนกโรคตรงโรคซาโรคอาฮิวาก็ผ่านมาแล้วเรา รวมพลังชาวไทยทั้งประเทศกตตรสนทุกเขต จิตอาสามาด้วยใจแจ้งเหตุให้ไทยแลนด์เป็นเขตปลอดโควิด สิบเก้า คุณหมอทหารตำรวจ ผู้ใหญ่กำนันรวมกันตรวจช่วยเรา ต้องใช้การร่วมมือร่วมใจ ของชาวไทยผ่านไปได้ด้วยพวกเรา อยากให้ปลอดภัยทุกตำบล ขอฝากพี่น้องประชาชนร่วมใจกันทุกคนสู้โควิด สิบเก้า
นะจ๊ะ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 เยี่ยมมากเยี่ยม
สู้สู้กันนะชาวไทยต้องผ่านไปได้โควิด สิบเก้า ไข้หวัดนกโรคตรงโรคซาโรคอาหิวาก็ผ่านมาแล้วเรา รวมพลังชาวไทยทั้งประเทศกตตรสนทุกเขต จิตอาสามาด้วยใจแจ้งเหตุให้ไทยแล เป็นเขตปลอดโควิด สิบเก้า คุณหมอทหารตำรวจ ผู้ใหญ่กำนันร่วมกันตรวจที่เรา ต้องใช้การร่วมมือร่วมใจ
เราจะต้องรำลึกถึงบุญคุณของพระองค์ท่านในรัชกาลที่เก้า
ของชาวไทยผ่านไปได้ด้วยพวกเรา
เช่นนี้ ตลอดไป
อยากให้ปลอดภัยทุกตำบล
นะคะ ก็คณะกรรมการ
ขอฝากพี่น้องประชาชน
นะคะแล้วก็ ท่านรองแดงท่านกำนันขวัญเรือนฝ่ายปกครองทั้งหมดก็มาช่วยกันนะคะในบ้านอยู่สุขอยู่สอนเพราะฉะนั้น
ร่วมใจกันทุกคนสู้โควิดสิบเก้า
ต่อไปนะคะเราไม่ลืมท่านท่านก็ไม่ต้องลืมเรานะคะเพราะฉะนั้นในโอกาสข้างหน้าก็ขอฝากท่านนาวาเอกอนุศักดิ์นาคทิมไว้ด้วยนะคะจะลงนายกนะคะท่านนาวาเอกอนุศักดิ์นาคทิมจะลงมารับใช้ท่านพ่อแม่พี่น้องเป็นนายกเทศบาลตำบลบางเมืองเราก็ขอความเมตตาจากท่านพ่อแม่พี่น้องช่วยส่งคะแนนลงให้กับท่านนาวาเอกอนุศักดิ์นาคทิมนะคะมาเป็นนายกเทศบาลตำบลบางเมืองเพื่อบริหารจัดการให้มันดีขึ้นกว่านี้เบอร์อะไรเดี๋ยวว่ากันทีหลังนะคะเอ่อ เอ่อแล้วก็ก่อนที่จะเลือก นายกปัสสาวะเหมก็ดูแล บ้านเราตลอดนะคะเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะคะเราจะเลือกนายกอบตก่อนก็คือคุณนันทิดาอัศวะเหมนะคะมาลงนายกอบจนะคะเดี๋ยวเราจะบอกให้เอ่อเราจะบอกท่านพ่อแม่พี่น้องอีกทีหนึ่งว่าเป็นเบอร์อะไรนะคะนายกอบจจะต้องเลือกก่อนแล้วก็มาเป็นนายกเทศบาลบางเมือง
หมออยู่โรงพยาบาลเพื่อเรา พวกเราขออยู่บ้านเพื่อหมอ
ก็ขอฝากท่านนาวาเอกอนุศักดิ์นาคทิมไว้
เพื่อป้องกันเชื้อโรคติดต่อ
นะคะ
ล้างมือก่อนกินน้ำช้อนเรา
ไอติมนะลูกไอติมมาขายอยากรู้คนติดอกติดใจค่ะ
หน้ากากอนามัยใส่กันเข้า
เออ เออขอบคุณท่านเทศกิจมากที่มาอำนวยความกรรมการชุมชนสมุทรนิเวศนะคะแล้วก็อสมทุกท่าน
เตือนตัวเราเตือนกันลั่นข่าวชาวไทยทั่วทุกทิศเตือนโควิดสิบเก้า
ที่มาวันนี้
โรคร้ายจนใครจึงน่ากลัว
ท่านอนุชานาคทิม เออ
ป้องกันตัวให้ดีๆพวกเรา
มาช่วยกันเหลืออะไร เหลือไอศกรีมเหลือน้ำทำความดีเพื่อรำลึกถึงพระองค์ท่านในรัชกาล
หน้ากากหน้าหรือใส่หน้าอย่าขาดอย่าใช้ชีวิตประมา
ทีมอยู่นะจ๊ะไอศกรีมเขาใหญ่
ท ถ้าผิดพลาดพี่น้องจะต้องเศร้า
ของคุณแม่สมพงษ์กลมเกลียวญาติเอ่ออาจารย์ศรีวรัตน์แก้วร้อย
กระทรวงสาธารณสุขอยากให้ชาวไทยเราทุกสู้ทุกช่วยพี่น้องเรา
น้ำแข็งใสพี่นเรนเป็นไง นายกรอบ
สู้สู้กันนะชาวไทยต้องผ่านไปได้โควิด
เออสองร้อยกว่าถ้วยเกี้ย
สิบเก้า ไข้หวัดนกโรคตนโรคซาโรคอาหิวาก็ผ่านมาแล้วเรา
สวยอ่ะ
รวมพลังชาวไทยทั้งประเทศ อตตรสนทุกเขต จิตอาสามาด้วยใจแจ้งเหตุให้ไทยแลนด์เป็นเขตปลอดโควิ สิบเก้า คุณหมอทหารตำรวจ ผู้ใหญ่กำนันร่วมกันตรวจช่วยเรา ต้องใช้การร่วมมือร่วมใจ ของชาวไทยผ่านไปได้ด้วยพวกเรา อยากให้ปลอดภัยทุกตำบล ขอฝากพี่น้องประชาชนร่วมใจกันทุกคนสู้โควิด สิบเก้า
ไปเองได้บางวันจะทำไม่ดีเอง เพราะเดี๋ยวแกะไม่ออก อะไรอ่ะ กระมังช้อนไม่ได้ ไปวางก่อน ไม่ได้ ตอนไหน เอ๊ะเราเอาอะไรกับเสื้อ